Hello YoYeah วันนี้จะมาแนะนำรีวิวตัวละครชื่อว่าเบนนะครับเบนตัวนี้นะครับ เบนนะครับเป็นตัวละครฮีโร่สายสีเหลืองระดับสามดาวนะครับโดยที่เบนเนี่ยจะเป็นฮีโร่สำหรับ ผู้เล่นเริ่มต้นที่จะได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับจะได้ตัวนี้มาเป็นตัวแรกๆแน่นอนทุกคนทุก ไอ ดี เลยสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำว่าอันนี้แนะนำตั้งแต่ก่อนจะรีวิวตัวละครให้แล้วกันก็คือ ถ้ามีก็ทำไปเลยครับเพราะยังไงก็ได้ใช้แน่นอนใช้บ่อยด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะโดยนะครับเบนนะครับมาในระดับ mana speed ระดับ fast นะครับ fast ในที่นี้หมายถึงยังไงก็คือเอ่อเราโยนเพชรนะครับไม่กี่เม็ดนะครับ mana มันจะเต็มแล้วจะทำให้เราออก skill ได้ skill นี้ที่นี้ของเบนก็คือจะมีความสามารถในการที่สร้างความเสียหายสามร้อย damage นะครับต่อต่อหนึ่งเป้าหมายนะเลือกได้แค่หนึ่งเป้าหมายนะครับคือยิง skill สร้าง damage ความเสียหายหนึ่งตัวครับสามร้อย damage แรงนะแรงอยู่นะครับในระดับสามดาวนะอ่าแรงอยู่นะครับแล้วก็พร้อมกับทำให้เป้าหมายนะครับมีอ่าลดความแม่นยำลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn นะครับหมายถึงว่าเวลาคู่ต่อสู้ติดสถานีปุ๊บเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ตีเราไม่โดนอ่า มีโอกาส เราสามารถหลบ skill หลบพลังโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ครับเพราะเหมือนตาบอดนะครับเออมันเกิดติดอาการตาบอดนะครับ โดยเบนนะครับมาพร้อมกับ class talent ที่เป็นอ่า talent Monk class ครับ Monk class ก็คือจะไม่ติดสถานะผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับมีโอกาสเฉยๆนะ มีโอกาสนะครับถ้าอัพถ้าอัพเยอะๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสไม่ติดสถานะผิดปกติพวกลดเลือดพวกติดพิษลดเกราะลดป้องกันลดโจมตีพวกนี้จะไม่ติดสถานะเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบนนะครับสามารถต่อยอดไปได้อีกก็คือเป็นร่างสองนะครับเป็น costume โบนัสเป็น costume ตรงนี้นะครับอ่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่บางคนนะครับที่ได้ตัวนี้มาจะยังไม่มีหน้ากากตัวนี้นะหน้ากากสีทองตัวนี้ครับเนื่องจากว่าเอ่อคุณจะต้องมี costume ก่อนครับซึ่ง costume ได้จากไหนได้จากระบบ การสุ่ม costume อีกทีนะครับถ้าใครไม่รู้ว่า costume ระบบ costume เป็นไงหาดูในช่องนะครับผมมีอธิบายไว้แล้วละเอียดด้วย โดยร่างสองของเบนนะครับก็คือจะต่างกับร่างไหนอันนี้ร่างสองอันนี้ร่างหนึ่งครับอันนี้ร่างสอง โดยร่างสองนะครับก็คือจะมี status ที่สูงกว่าหน่อยก็คือมีพลังโจมตีเยอะแต่ว่าเลือดน้อยลงแต่ว่าร่างหนึ่งเนี่ยโจมตีไม่สูงแต่ว่า เลือดเยอะ แล้วก็ร่างหนึ่งเนี่ยพลังโจมตีนะครับ ในการโยน skill ใส่ครับก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนร่างสองครับ ลดลง สองร้อย เหลือ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลดความแม่นยำของคู่ต่อสู้ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าร่างหนึ่งเนี่ยลดลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือร่างสองจะลดเยอะกว่าแต่ยิงเบากว่า ร่างแรกคือยิงแรงแต่ลดเบากว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ครับที่ได้ตัวนี้มาก็จะเป็นแค่ร่างแรก ใช้ใช้บ่อยครับตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะแนะนำว่าให้ทำไปเลยไม่ต้องไปเสียดายครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นพวกสายเติมเงินอยากจะสุ่มตัวอื่นที่เป็นสามดาวได้สามดาวมาทำก็ รอติดตามแล้วกันว่าตัวไหนน่าทำหรือไม่น่าทำผมก็อธิบายเรื่องของ skill ให้ฟังเฉยๆส่วนพิจารณาว่าจะเอาไปใช้อะไรยังไงก็ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยละกันเนาะเพราะว่าในในเกมเนี่ยตัวละครมันก็ค่อนข้างมีหลากหลายเยอะครับ ซึ่งเอ่อถ้าสังเกตนะครับ ถ้าเรามี costume แล้วเนี่ยเราจะได้โบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ status ด้วยนะอ่าเมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่มีโบนัสนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเทียบให้ดู ร่างที่ยังไม่มี costume กับร่างที่มี costume แล้วนะครับ ก็คือ status จะค่อนข้างต่างกันนะอ่าต่างกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที่มันบอกเลยครับอ่าแต่ว่าเลือดก็จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราทำผู้เล่นใหม่ทำไปเลยครับ ยังไงก็ได้ต่อยอดเป็นร่างสองแน่นอน เพราะว่าค่อนข้างเปิดได้บ่อยเกลือครับ <laughs> โอเค แล้วก็เอาไปเล่นในกิจกรรมต่างๆที่เป็นระดับสามดาวได้ครับ ใช้บ่อยนะ เก็บไว้ได้ครับ ในทัวร์นาเมนต์อะไรก็เล่นได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า skill ของเบนเป็นยังไง โดยการทำงานของ skill ของเบนนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย ก็เลือกหนึ่งเป้าหมายนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็กดที่ skill ของเบนเลยครับ กดยิง ปิ้วปิ้วเนี่ยครับ หลังจากยิงไปแล้วเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ติดสถานะลดความแม่นยำด้วย คือสร้างความเสียหายไหมครับ ลดไปครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ สร้างความเสียหาย พร้อมกับ ลดพลังลดความแม่นยำลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้ทำไปเลยนะ เพราะว่า ตัวนี้เราใช้บ่อยแน่นอนในระดับช่วงแรกๆนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าในกิจกรรมต่างๆ ตัวนี้ก็ยังจำเป็นที่ต้องใช้อยู่นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะสำหรับผู้เล่นที่เลเวลเยอะๆ หรือผู้เล่นสายเปย์อาจจะไม่ได้สนใจตัวนี้มาก เพราะว่ามันน่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเริ่มต้นเนี่ย ผมแนะนำว่าทำไปเลยยังไงก็ได้ใช้ครับ คือเบนน่ะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างยิงแรงนะโจมตีด้วยแรงครับ ก็คือยิงต่อหนึ่งฮิตเนี่ยสามร้อย damage ค่อนข้างสูงครับ ซึ่ง เป็นฮีโร่ที่เขาแจกมาตั้งแต่แรกๆเลย ก็คือเหมือนว่าผู้เริ่มผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยได้มาทุกคนแน่นอนรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็เป็นตัวแรกผมก็ยังใช้มาถึงจนจนทุกวันนี้ครับ <laughs> ก็คือใช้มาเรื่อยๆครับ ในกิจกรรมอะไรก็ยังได้ใช้อะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าหลังๆพอเราห้าดาวเยอะแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับเล่นกิจกรรมอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าครับ ส่วนเรื่องของ costume อะครับ ก็คือร่างหนึ่งและร่างสองอะก็อยู่ที่ว่าผู้ใช้จะเลือกเอาแล้วกันว่า อยากได้เป็นร่างหนึ่งหรือร่างสองนะครับ อันนี้คือก็ เอ่อถ้าได้ costume มาแล้วก็แล้วแต่เลือกครับ แต่ว่าผมส่วนตัวในส่วนตัวนะ ส่วนตัวชอบร่างหนึ่งครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ติดตามด้วยแล้วกันนะว่าจะเอาตัวอะไรมารีวิว จะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวในเกมเลย จะสามดาวสี่ดาวห้าดาว ถ้าหาได้จะมารีวิวให้ดูครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า